มาต่อ อี พี สองแล้วนะ บ๊ายบาย โอ๊ย ลืมไปเมื่อวานเราพูดอะไรไปเนี่ย แต่ดีที่เราจำได้ว่าเมื่อวานเราพูดไปว่าเราต้องไปแข่งบอยเฟย์ แต่บอยเฟย์คือใคร อืม เอา นี่มันโลกแห่งความเป็นจริงดิมิดว่าฉันฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ย กี่โมงเนี่ย แป๊บนึงโอ๊ยขยับตัวเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บเดียวดิกันฮ่า อืม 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 วันนี้ไม่มีอะไรเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน เอ๊ะไปเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนที่อื่นฮ่า ก็มีดิฉันนี้ให้เก็บเสื้อผ้าไว้ในนี้เยอะเลย ต่อ อี พี สาม อี พี สองแค่นี้แหละ บาย